เกม Football Manager 26 ที่นิยมมากที่สุดของเกมกีฬาฟุตบอลกำลังจะมาพร้อมกับข่าวดีสำหรับผู้เล่น การร่วมมือระดับสูงระหว่าง Sports Interactive และ FIFA ทำให้เกม Football Manager 26 มีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอย่างเป็นทางการเข้าสู่เกม รวมถึง FIFA World Cup FIFA Women's World Cup และ FIFA Club World Cup แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิด การร่วมมือนี้ทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับชุดแข่งของทีมชาติ และสโมสรจริง และกราฟิกการถ่ายทอดสดที่เหมือนกับทัวร์นาเมนต์จริงๆ ทำให้เกม Football Manager 26 มีความเป็นจริงมากขึ้น และนี่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นเกม Football Manager ทุกคนต้องการมากๆ และนี่เป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนอาจจะพลาดไป การเปิดตัวเกม Football Manager 26 จะเป็นวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์มต่างๆ อย่าง พี ซี PlayStation Xbox และ Nintendo Switch โดยเวอร์ชันเริ่มต้นจะมีการจัดการสโมสร เป็นหลักแต่โมดูลการจัดการทีมชาติ ในทัวร์นาเมนต์ FIFA จะมาพร้อมกับอัปเดตเนื้อหาแบบฟรีในปี สองพันยี่สิบหก ก่อนการแข่งขัน FIFA World Cup สองพันยี่สิบหก นี่เป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นที่รักการจัดการทีมชาติและสโมสร ในเกม Football Manager แต่ก็มีข้อสงสัยว่าการร่วมมือนี้จะมีผลต่อการเล่นเกมอย่างไรบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงในการเล่นเกมหรือไม่ และถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเพื่อเพิ่มความสนุกหรือเพื่อการเล่นที่เป็นจริงมากขึ้น ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการร่วมมือนี้ มาถามกันในกลางคนรักเกม Football Manager ทุกคน